ดีเจแมนและใบเตยนอนคุกต่อยาวๆหลังแม่ยื่นหลักทรัพย์ 4 ล้านแต่วืดประกัน เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนางพิมพ์แขกุฎยกรมารดาและน้าชายของนายพัฒนพลกุฎยกรหรือดีเจแมนหนึ่งในจำเลยคนสำคัญคดีฉ้อโกงแชร์โฟเร็ก 3D หมายเลขดำอ 989/2566 ยื่นคำร้องและหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างย่านพระโขนงราคาประเมิน 1.3 ล้านบาทเศษและแคชเชียร์เช็คมูลค่า 3 ล้านบาทขอปล่อยตัวชั่วคราวของนายพัฒนพลระหว่างการพิจารณาอย่างไรก็ตามศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีนี้ศาลมีคำสั่งไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยมาแล้วโดยชี้แจงเหตุผลชัดเจนกรณีนี้จึงไม่มีเหตุผลเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมยกคำร้องผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 66 ภายหลังที่พนักงานอัยการคดีพิเศษ 4 ยื่นฟ้องดีเจแมนและใบเตยสุธีวรรณกุฎยกรภรรยานักร้องชื่อดังพร้อมพวกเป็นจำเลยต่อศาลอาญาแล้วมารดาดีเจแมนได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด 100,000 บาทขอประกันตัวและเสนอขอติด EM ส่วนใบเตยมีน้องชายของใบเตยยื่นเงินสด 5 ล้านบาทและขอติด EM ขอปล่อยตัวชั่วคราวเช่นกันทั้งนี้ศาลอาญาพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าจำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิดหลายกรรมและลักษณะการกระทำเป็นขบวนการอันมีมูลค่าความเสียหายจำนวนมากส่งผลเสียเป็นวงกว้างพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรงหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยอาจจะหลบหนีไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวให้ยกคำร้องก่อนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำตัวดีเจแมนไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพและส่วนใบเตยสุธีวรรณถูกควบคุมตัวที่ทัณฑสถานหญิงกลาง